สวัสดีครับผมในนาม ไทย ดรอวิ่ง ดอท คอม นะครับ วันนี้ผมมาจะเสนอวิธีการ Copy แบบบ้านจากหนังสือหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ที่ เขาได้ทิ้งรูปด้าน สาม ดี ไว้หรือว่าแปลนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เพียงแต่ว่า หนังสือเราซื้อมานะเราก็มีจุดประสงค์อะไรเราซื้อมา เพราะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะ Copy แบบบ้านเพื่อประหยัดนะครับ เพราะว่าเราไหนๆเราก็เขียนเป็นนะครับ หลักการง่ายๆคือเราก็ อาจจะในหนังสือเราก็สแกนมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ Copy นะครับ Copy เจ้าตัวแปลนตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็วางใน AutoCAD Control V นะครับ วางไปนะครับ เหมือนวัตถุทั่วไปนะครับ เสร็จแล้ว เช็คนิดนึงว่า บ้านที่เราเอามาเนี่ยมันได้แนวหรือเปล่านะครับ อย่างเงี้ย แสดงว่าเห็นไหมครับเห็น crosshair ผมไหมครับ แล้วว่ามันไม่ได้แนวก็คือไม่ได้แนว x แนว y เพราะฉะนั้นเราขั้นแรกเราต้องทำให้มันได้แนวก่อน โดยการ อ้างอิงเส้นที่มีอยู่นะครับ เราจัดการ rotate มันซะนะครับ rotate มันแล้วก็ อาร์ โอ นะครับ แล้วผมก็เลือก base point ที่จะ rotate นะครับ เมื่อขึ้นมาอย่างนี้สังเกต command line นิดนึงนะครับ จะมี copy reference เราก็ใช้คำสั่ง R นะครับ enter แล้วก็เลือกแนวเส้นนะเพื่อจะทำการหมุนให้เข้าแกน x แกน y นะครับ แล้วก็ พอดากด เอฟ แปด ครับ ตอนนี้บ้านก็จะถูกหมุนไปได้แนวกับ แนวแกนนะครับพอจะได้ง่ายเวลาเรา copy นะครับ แล้วลบเส้นนี้ทิ้งไป นิดนึงเราต้องพิจารณาเกี่ยวกับ ระยะของตัวบ้านนะครับ อย่างเช่น ห้องนอนเตียงอะไรเงี้ยเราก็เอามาพิจารณาระยะนะครับ อย่างในที่เนี้ย ผมคิดว่าผมจะเอาที่ระยะสามเมตร เพราะฉะนั้น ผมสร้างเส้นขึ้นมาเส้นหนึ่ง อาจจะ วางที่หรือว่า dimension ก็ได้ครับ ทีเดียวเลยนะ ใช้คำสั่ง dimension แล้วก็วางที่กึ่งกลางเสานะครับ ไปหากึ่งกลางเสานะครับ อ๋อคลิกผิดไปนิดนึง คลิกแล้วก็ดึงขึ้นไปนะครับ เมื่อได้เมตรห้าสิบทีนี้เราต้องการสามเมตรห้าสิบเราก็ ใช้คำสั่ง เอส ซี นะครับ แล้วก็เลือกจุดไป แล้วก็ใช้ Cal นะครับ กด enter ไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาจำนวนที่ต้องการหารด้วยจำนวน ระยะปัจจุบันนะครับ เราก็ได้ระยะที่เราต้องการนะครับ นี่เป็นขั้นตอนแรกของการทำให้ ทำให้แปลนนี้ได้สเกลก่อนแปลนรูปนี้ได้สเกลหลังจากนั้นเราก็จะทำการ เอาเสามาวางก่อนนะครับเป็นระยะตามแบบนะครับ เดี๋ยวผม แนะนำวิธีการ ตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไฟล์มันจะใหญ่ แล้วก็นิดนึงให้เริ่มจากสตาร์ทไฟล์ของทางทางผมหรือว่าทางทางคุณก็ได้นะครับ เพื่อสะดวกเวลาเราจะดึงมาใช้งานนะครับ ก็เดี๋ยวตอนตอนนี้ขอจบก่อนนะครับ